สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเหมียวนะคะ สไลด์ส่งสกลนครนะคะ ลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินสักบาทนะคะ สไลด์ส่งฟรี ไปดูกันค่ะว่าส่งรถอะไร เป็นไงคะคันนี้สวยไหม สำหรับรถคันนี้นะคะมิตซูบิชินะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออกรถแค่พันเดียว และสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนส่งนะ เช็คความเรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้ว เช็คน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย เช็คช่วงล่างเรียบร้อย ระบบไฟเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งแล้ววันนี้เดินทางไปสกลนครนะคะ ลูกค้ารอรับแล้วเรียบร้อยนะคะ จะบอกว่าเคสนี้นะ ลูกค้าจัดที่อื่นผ่านมาแล้ว แต่ว่าต้องใช้เงินดาวน์เยอะลูกค้าบอกพี่ผมไม่ไหวเลยช่วยผมหน่อยทำไง จัดการให้ค่ะ วันนี้ใช้เงินออกรถแค่พันเดียวสไลด์ส่งฟรีถึงบ้าน ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อพี่เหมียวมานะ ถ้าอยากได้รถสวยๆใช้กันสงกรานต์นะคะ ช่วงนี้นะ ใครหารถอยู่นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ค่ะ